สวัสดีครับ พบกับผมการและช่อง prampram video อีกแล้วนะครับ และในตอนนี้เราจะพาคุณมาพบกับ อ๋อ Lamborghini Gallardo Superleggera คันสีเหลืองคันนี้ที่มาจาก Fast and Furious หกนะครับ เออ นึกออกกันหรือเปล่าครับว่ามันมาในฉากไหน เฮ้ย นี่ผมต้องย้อนกลับไปดูเลยนะ ผมจำไม่ได้ว่ามันมาจากฉากไหนจริงๆ อ่า เป็นไงครับ โผล่มาให้เราเห็นเยอะมากตั้ง สามสี่ วิ ผมคิดว่าคันนี้นะ ออกมาน้อยแล้วนะ เนี่ย จากคลิปรีวิวก่อนหน้าน่ะ ที่ผมเข้าใจว่าคันนี้ออกมาน้อยแล้ว โห แลมโบคันนี้ นับดูดีๆนี่ออกมา สาม วิ สี่ วิ เออ แค่นั้นเอง ใครจำคันนี้ได้ตั้งแต่แวบแรกนี่ผมนับถือเลย โห สุดยอดแฟน Fast เท่านั้น และใครอยากเก็บรถสวยๆ ดีๆ แบบนี้นะครับ ปาป้าทอยซูเปอร์นะครับ ทักแชทไปเลย มีโมเดลรถหลากหลายรุ่นสวยๆ หลากหลายซีรีส์ให้คุณได้เลือกกันเลยนะครับ ว่าคุณอยากได้ คันไหนมั่ง หรือมีในใจแล้วก็ลองทักแชทไปครับผม อดใจไม่ไหวแล้วเรามาแกะกล่อง Lamborghini Gallardo Superleggera กันเลยนะครับ Easy Protect Easy Protect จะช่วยให้รถโมเดลของคุณมีความเงางาม ยาวนาน ไม่ว่าจะเป็นงาน figure หรือของสะสมอื่น ๆ ที่คุณรักแค่ฉีด ฉีด ฉีด และเช็ดเบา ๆ จนแห้งเพียงเท่านี้ หรือจะเช็ดอีกกี่ครั้งก็ได้ตามต้องการ ความเงาที่คุณเพิ่งบรรเลง Easy Protect ลงไป จะช่วยดึงสีของของสะสมที่คุณรักให้ดูน่าหลงใหล จมอยู่ในภวังค์ความเงาสดใสนี้ สนใจสั่งซื้อ E-Tech Pro C Easy Protect Easy Protect ได้ที่ Papa Toy Super ได้เลย หรือจะติดต่อผ่าน prampram video ก็ได้ แถมผ้าไมโครไฟเบอร์ด้วยนะ มาโอเคครับ เราก็มาดูที่ด้านหน้าของตัวรถกันเลยนะครับ สวยมากเลยนะครับ ด้านหน้าเนียนกริบมี decal ของ Lamborghini นะครับ ตรงหน้าหน้าฝากระโปรงด้วย คมคมกริบกริบเลยนะครับอ่าแล้วก็ชอบมากเลยนะครับ ตัว detail ของตัวไฟหน้านะครับ ลองมองเข้าไปในตัวของโคมไฟนะครับ จะเห็นได้ว่าจะเป็น สีดำนะครับ ตัดกับสีเงิน detail ไฟหน้าอันนี้ดีเลยนะครับ ชอบจริงๆ มันต้องแบบนี้ แล้วก็ถัดลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะมีช่องดักอากาศทั้งสองช่องนะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับ ก็มีรายละเอียดของก้านปัดน้ำฝนอะไรพวกนี้ คือให้มาดีอยู่นะ ด้านข้างนะครับ ก็จะมีเขียนตรงนี้ไว้ว่า Superleggera แล้วก็คาดสีดำตรงด้านข้างอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นช่องดักอากาศ ตรงนี้ก็เป็นชายสเกิร์ตข้างนะครับ คือสวยนะ เป็นเหมือนปีกยื่นออกมาอ่าเส้นสายสวยงามเฉียบเลยนะครับ กระจกข้างตรงนี้เป็นพลาสติกดำนะครับ ที่ตัวล้อทั้งสี่ล้อนะครับ จะเป็นสีดำนะครับ มีโลโก้ Lamborghini นะครับ อยู่ตรงกลางด้วยนะครับ ทั้งสี่ล้อเลย อันนี้ detail ดีนะครับ ระบบเบรกนะครับ ให้เป็นคาลิปเปอร์เป็นสีส้ม อ่าสี่ล้อเลยนะ แล้วก็ที่อีกฝั่งหนึ่งก็ detail เหมือนกันเลยนะครับ มีช่องฝาเติมน้ำมันตรงนี้เข้ามาเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ ส่วนด้านท้ายนั้น ว้าว Lamborghini อยู่ตรงกลางนะครับ decal สวยๆ คมๆ ที่ไฟท้ายนะครับ ตัวเลนส์นะครับ เป็น clear นะ เป็นสีใสนะ ด้านในเป็นสีแดงกับโครเมียมอยู่ด้านในไฟท้ายนะครับ ช่องระบายอากาศทั้ง สาม ช่องดูดีเลย ท่อไอเสียซ้ายขวานะครับ เป็นโครเมียมนะครับ diffuser อืม ดีเลยล่ะนะครับ แล้วก็ตรงนี้ให้สีเป็นสีบรอนซ์เงิน เป็นสีของเครื่องยนต์ด้วยนะครับอ่ะในส่วนตรงนี้นะครับ เป็นสปอยเลอร์หลังหรือปีกหลังนั่นเอง เป็นสีดำนะครับ อ๋อ เราก็จะเห็นได้ว่านะครับ ถ้าเอารูปมาเปรียบเทียบดูแล้ว ไอ้พวก part ที่เป็นสีดำอย่างสปอยเลอร์ อย่างฝากระโปรงท้าย รวมไปถึงกระจกข้างอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ จะเป็นคาร์บอน ก็ถ้าพูดถึงจริงๆนะครับ รถคันนี้ก็เป็นรถ lightweight นะครับ ที่มีน้ำหนักเบานั่นเอง อ่ะ มาเปิดฝาท้ายกันเลยนะครับ อ๋อ จริงๆ มองทะลุตัวกระจกเข้าไปนี่ก็เห็นอยู่แล้วนะครับ ว่าเครื่องยนต์เขา detail สุดมาก คือมันสวยจริงๆนะครับ ก็เป็น part ดำนั่นแหละครับ แต่ว่าเติมแต่งสีเป็นสีบรอนซ์เข้าไปด้วยนะครับ ตรงลิ้น ไอ ดี ทั้งสองตัวนะครับ แล้วก็ฝาวาล์วมีเขียนไว้เป็น Lamborghini ด้วยครับ อ๋อ แล้วก็เล็กๆตรงนี้เป็นน่าจะเป็นช่องเติมน้ำมันเครื่องเนาะ เขียนว่าออยไว้ตรงนี้ด้วย คือดีดูดีเลย ห้องเครื่องแจ่ม แล้วก็มาดูด้านหน้าฟับอ๋อ เปิดได้ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นช่องเก็บของนะครับ ไม่มี detail อะไรภายในนะครับฟับแล้วก็มาดู detail ภายในกันเลยนะครับพวงมาลัยจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ โอ้ เปิดมาจะเห็นแถบโครเมียมตรงที่ชายบันไดประตูตรงนี้ด้วยนะครับ ไม่คิดว่าจะมีนะเนี่ย ดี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 ที่จอเรือนไมล์นะครับ ก็เป็นอนาล็อกผสมดิจิตอล เออ ในยุคนั้น คือที่ยังเห็นว่าเป็นอนาล็อกแบบนี้ก็ รถคันนี้เป็นรถในปี สองพันแปด อยู่เลยนะ detail ภายในสวยดีนะครับ แดชบอร์ดต่างๆนะครับอ๋อพวกคันเร่งแป้นเบรกนะครับ ให้เป็นโครเมียมมาด้วยนะครับ แล้วก็เบาะนะครับเป็นทรงสปอร์ตนั่นเอง โอเค มาดูอีกฝั่งกันเลยดีกว่าครับชวาบ detail ของแผงข้างประตูนะครับไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นคาร์บอนเหมือนกันนะครับ รวมถึงด้านในจะหุ้ม Alcantara นะครับ เบรกมือคันเกียร์ เอ๊ะ มีคันเกียร์ด้วยเหรอ โอเคประมาณนี้ แล้วก็อ่าด้านล่างจะให้ detail ประมาณนี้เลยนะครับ เครื่องยนต์จะอยู่ด้านหลังนะครับ โอเค ก็เป็น Lamborghini อีกคันที่ detail ออกมาทำออกมาได้สวยดีนะครับ คันนี้เป็นของใครนะ ตัว Jada Toys ก็ไม่ได้บอก ในหนังก็ไม่ได้บอกว่าเป็นรถของใครนะครับ ก็น่าจะเดาได้นะครับว่ารถคันนี้เป็นรถของใคร เอาละถ้าใครสนใจคันนี้นะครับ ติดต่อที่ Papa Toy Super ได้เลยนะครับสำหรับสาย Fast นั้น คันนี้ก็ต้องเป็นอีกคันที่ต้องเก็บสะสมให้ได้เลยนะครับ ก็ติดต่อไปที่ Papa Toy Super หรือทักแชทมาในเพจ prampram video ก็ได้นะครับ คอมเมนต์ที่คลิปนี้ไว้ก็ได้ หรือใครสนใจรถประเภทอื่นๆ ทักแชทมาได้เลยนะครับสำหรับในตอนนี้ก็ต้องไปแล้วล่ะ เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ